เศรษฐีสาวชาวดูไบผู้มีชีวิตหรูหรากลับซ่อนความลับมืดดำที่ไม่มีใครคาดคิด เธอชื่อเลลาภรรยาของนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ร่ำรวยมหาศาล คฤหาสน์ของเธอตั้งอยู่ในย่านหรูหราที่เงียบสงบติดชายฝั่งทะเลทราย ทุกเช้าเสียงคลื่นทะเลอ่อนๆกระทบผืนทรายสะท้อนกับแสงแดดร้อนแรง แต่ในใจเลลากลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความโดดเดี่ยวที่กัดกิน สามีของเธอออกทำงานต่างประเทศเกือบทุกเดือนทิ้งเธอไว้กับความเงียบ เพื่อนบ้านส่วนใหญ่เป็นหญิงไฮโซที่หมกมุ่นกับเครื่องเพชรและงานเลี้ยงหรู แต่เลลาไม่เคยรู้สึกเชื่อมโยงกับพวกเธอเธอต้องการสิ่งที่มากกว่านั้น คนเดียวที่อยู่ข้างเธอเสมอคือยูซุฟคนขับรถหนุ่มวัยสามสิบที่จริงใจ สายตาของยูซุฟมักเต็มไปด้วยความอบอุ่นเมื่อมองเธอผ่านกระจกหลังรถ กลิ่นน้ำหอมของเขาผสมกลิ่นเหงื่อจากทะเลทรายทำให้เธอใจสั่นอย่างแปลกประหลาด วันหนึ่งหลังจากกลับจากศูนย์การค้าเลลารู้สึกได้ถึงมือของเขาที่แตะเบาๆ สัมผัสนั้นเหมือนประกายไฟแวบแรกที่จุดไฟลุกในใจที่แห้งเหี่ยว เธอไม่ปฏิเสธตรงกันข้ามหัวใจของเธอเต้นแรงเกินกว่าจะซ่อนความรู้สึก ค่ำคืนนั้นเธอแทบไม่หลับเสียงลมทะเลพัดผ่านหน้าต่างย้ำเตือนความลับ ดวงจันทร์ส่องลอดม่านลงบนเตียงกว้างแต่ไร้เงาของสามีที่ห่างไกล ในความเงียบนั้นภาพใบหน้าของยูซุฟปรากฏขึ้นชัดเจนทุกครั้งที่หลับตา เช้าวันต่อมาเธอเรียกยูซุฟเข้ามาในห้องรับแขกที่เต็มไปด้วยพรมหรู กลิ่นกาแฟร้อนลอยตลับอวนปะปนกับเสียงนาฬิกาตีบอกเวลา เขายืนรออย่างสุภาพแต่สายตาแฝงประกายบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน คำพูดแรกของเลลาแผ่วเบาแต่ชัดเจน เธอถามถึงความรู้สึกจริงๆของเขา ยูซุฟนิ่งไปชั่วครู่ก่อนตอบด้วยเสียงต่ำว่าคิดถึงเธอทุกวัน คำสารภาพนั้นเหมือนประตูต้องห้ามถูกเปิดออกอย่างไม่มีทางหวนกลับ หัวใจของเลลาสั่นระรัวร่างกายของเธออ่อนแรงลงเหมือนยอมจำนน หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ลับๆเริ่มต้นขึ้นภายใต้ความเงียบของคฤหาสน์ พวกเขาพบกันในห้องชั้นล่างที่แทบไม่มีใครก้าวเข้ามา กลิ่นไม้จันจากตะเกียงหอมผสมเสียงเครื่องปรับอากาศทำให้บรรยากาศมืดมน ทุกการสัมผัสยิ่งตอกย้ำความจริงที่เลลาไม่อาจหลีกหนีได้ ยามกลางคืนเธอนอนข้างโทรศัพท์ที่สว่างด้วยข้อความลับจากยูซุฟ ข้อความเหล่านั้นสั้นแต่เต็มไปด้วยความปรารถนาที่เธอไม่เคยได้รับจากสามี ทุกครั้งที่ได้อ่านเธอรู้สึกมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งในโลกที่ตายด้าน แต่ความสุขนั้นสั้นนักเงาของความกลัวค่อยๆคลืบเข้ามาเงียบเชียบ แม่บ้านวัยชราที่ดูแลบ้านเริ่มมองเลลาด้วยสายตาแปลกๆ บางครั้งเสียงฝีเท้าในทางเดินยาวทำให้เลลาหยุดหายใจด้วยความหวาดระแวง กล้องวงจรปิดที่สามีติดไว้เพื่อความปลอดภัยกลับกลายเป็นกับดักที่น่ากลัว เลลามักมองกล้องเล็กๆบนเพดานด้วยใจเต้นแรงราวกับมันรู้ความผิดทั้งหมด เธอพยายามบอกตัวเองว่าสามีไม่เคยตรวจสอบแต่ความสงสัยกัดกินไม่หยุด ยิ่งนานวันความลับยิ่งหนัก อึ้งเหมือนหินถ่วงคอที่จมลึกในทะเลทราย คืนหนึ่งยูซุฟขับรถพาเธอออกไปนอกเมืองท่ามกลางถนนร้างและไฟสลัว เสียงลมพัดแรงกลบเสียงหัวใจของเลลาที่เต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เขาจอดรถริมทะเลทรายกว้างใหญ่ที่ไร้ผู้คนและความสว่าง ดวงดาวเต็มท้องฟ้าแต่ความมืดกลับหนักอึ้งกดทับจนหายใจไม่ออก ยูซุฟหันมาหาเธอด้วยสายตาที่จริงจังเกินกว่าจะมองข้าม เขาถามเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความหมายว่าเธอพร้อมจะทิ้งทุกอย่างหรือยัง คำถามนั้นแทงลึกลงไปในใจเลลาจนร่างกายเธอสั่นสะท้าน เธออ้ำอึ้งไม่กล้าพูดตรงๆ เพราะรู้ดีว่าสามีไม่เคยปล่อยอะไรไปง่ายๆ ยูซุฟยื่นมือมาจับเธอแน่นราวกับต้องการคำสัญญาเดียวนั้น ลมหายใจของเขาร้อนระอุใกล้หูจนเธอสะดุ้งตัว ในความเงียบของทะเลทรายเสียงหัวใจของทั้งคู่ดังก้องในหู เลลามองดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักแต่แฝงความมุ่งมั่นอันตราย เธอรู้ว่าสิ่งที่กำลังเริ่มต้นอาจไม่มีทางถอยหลังกลับได้อีกแล้ว ก่อนกลับบ้านยูซุฟพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้เธอขนลุกซู่ทั้งร่าง เขาบอกว่าถ้าเธอไม่เลือกเขาเขาจะทำทุกอย่างให้เธอเป็นของเขา เสียงนั้นก้องในหัวตลอดทางกลับคฤหาสน์ราวกับคำสาปมืดมิด เมื่อกลับถึงบ้านเลลายืนมองเงาตัวเองในกระจกบานใหญ่กลางห้องโถง แสงโคมไฟระย้าสะท้อนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว ในวินาทีนั้นเองเธอรู้ว่าความลับครั้งนี้จะไม่จบลงอย่างสงบแน่นอน เช้าวันถัดมาแสงแดดแรงกล้าส่องลอดม่านห้องนอนจนเลลาสะดุ้งตื่น กลิ่นกาแฟสดลอยมาจากห้องครัวแต่เธอกลับรู้สึกขมขื่นในลำคอ เสียงแม่บ้านเคลื่อนไหวเบาๆในทางเดินทำให้หัวใจเธอเต้นแรง เธอจำคำพูดของยูซุฟเมื่อคืนได้ชัดเหมือนถูกสลักไว้ในใจ ถ้าไม่เลือกเขาเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เธอ คำพูดนั้นทำให้ร่างกายของเลลาสั่นสะท้านทุกครั้งที่นึกถึง เธอพยายามทำตัวเป็นปกติยิ้มให้แม่บ้านที่ยกอาหารเช้ามาเสิร์ฟ แต่สายตาของแม่บ้านคู่นั้นกลับเหมือนซ่อนความรู้บางอย่างไว้ เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นกระทันหันทำให้เธอสะดุ้งจนช้อนหล่นกระแทกจาน ปลายสายเป็นเสียงของสามีที่โทรมาจากต่างประเทศ เขาพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นแต่แฝงความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน เลลาพยายามตอบกลับด้วยเสียงราบเรียบเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความกลัวจะถูกจับได้ หลังวางสายเธอหันไปมองกล้องวงจรปิดบนเพดานอีกครั้ง มันเหมือนตาว่างเปล่าที่เฝ้าติดตามทุกการกระทำของเธออย่างไร้ความปราณี ช่วงบ่ายยูซุฟมารับเธอออกไปซื้อของตามปกติ รถหรูแล่นไปตามถนนที่เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้าและเสียงแตรจราจร แต่บรรยากาศภายในรถกลับเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจถี่ๆของกันและกัน ยูซุฟเหลือบมองเธอผ่านกระจกด้วยสายตาที่คาดหวังคำตอบ เลลาหลบตาออกไปนอกหน้าต่างมองทะเลทรายกว้างไกลไร้ขอบเขต แสงแดดสะท้อนผืนทรายระยิบระยับเหมือนมีเปลวไฟเต้นอยู่บนพื้นดิน เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังติดอยู่ในกรงร้อนที่ไม่มีทางหนี เมื่อถึงศูนย์การค้าเธอก้าวลงท่ามกลางกลิ่นน้ำหอมและเสียงฝีเท้าคนพลุกพล่าน แต่แม้จะอยู่ท่ามกลางฝูงชนเธอกลับรู้สึกเหมือนถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา หญิงคนหนึ่งเดินเฉียดผ่านพร้อมสบตาเลลาสั้นๆอย่างเย็นชา แววตานั้นทำให้เธอหนาวสั่นแม้ในห้องที่เปิดแอร์เย็นจัด ยูซุฟเดินเคียงข้างอย่างระวังราวกับกลัวใครจะสังเกตเห็นความใกล้ชิดของพวกเขา เลลาหยุดยืนหน้าร้านเพชรมองแสงไฟสะท้อนอัญมณีระยิบระยับ ในเงาสะท้อนกระจกเธอกลับเห็นเงาชายแปลกหน้าที่มองตามอยู่ห่างๆ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา เมื่อหันไปเงานั้นหายวับไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยยังคงกดทับเธอทุกย่างก้าว คืนนั้นเลลานอนพลิกตัวไปมาในห้องนอนใหญ่ที่เงียบงัน เสียงนาฬิกาเดินตึกตักดังชัดเจนราวกับกรีดใจเธอทุกวินาที เธอลุกขึ้นเดินไปที่ระเบียงมองออกไปยังทะเลมืดสนิท สายลมพัดกลิ่นเกลือทะเลเข้ามาผสมกลิ่นดอกไม้ในสวน ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นด้วยข้อความจากยูซุฟ เขาเขียนว่าเขาเห็นเธออยู่กับผู้ชายแปลกหน้าที่ศูนย์การค้า เลลาตกใจสุดขีดเพราะเธอไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กับใครเลย เธอรีบตอบกลับว่าไม่รู้จักและไม่เคยคุยกับใคร แต่เขากลับพิมพ์กลับมาว่าเขาไม่เชื่อและจะพิสูจน์ให้เห็น เธอขว้างโทรศัพท์ลงบนเตียงร่างกายสั่นเทาจนควบคุมไม่ได้ เธอไม่รู้ว่ายูซุฟกำลังหึงหวง หรือกำลังวางแผนบางอย่างอันตราย รุ่งเช้าวันใหม่แม่บ้านนำกล่องพัสดุเล็กๆมาวางบนโต๊ะรับแขก กล่องสีน้ำตาลเรียบง่ายแต่ไม่มีชื่อผู้ส่ง เลลาเปิดออกด้วยมือสั่นและพบสองรูปถ่ายกองหนึ่ง ในรูปคือภาพเธอและยูซุฟอยู่ในห้องรับแขกของบ้าน ภาพถ่ายถ่ายจากมุมสูงเหมือนจากกล้องวงจรปิดหรือใครบางคนที่ซ่อนอยู่ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ไม่เคยเผยให้สามีเห็น หัวใจเลลาหล่นวูบราวกับโลกทั้งใบถล่มทับลงมาในวินาทีเดียว เธอรีบเก็บรูปทั้งหมดใส่ลิ้นชักแต่รู้ดีว่ามีคนรู้ความลับแล้ว ตลอดทั้งวันเธออยู่ไม่เป็นสุขทุกเสียงฝีเท้าทุกเสียงเคาะประตูทำให้สะดุ้ง ดวงตาของแม่บ้านที่เฝ้ามองเหมือนซ่อนคำถามที่เลลาไม่กล้าตอบ ตกเย็นยูซุฟมารับเธอไปออกงานเลี้ยงการกุศลในโรงแรมหรู แสงไฟระยิบระยับสะท้อนชุดราตรีของเลลาที่เปล่งประกายท่ามกลางผู้คน แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกในบรรยากาศหรูหรานั้น ในมุมหนึ่งของห้องเธอเห็นชายคนเดิมจากศูนย์การค้ามองมาอีกครั้ง เขายืนอยู่กับกลุ่มนักธุรกิจที่พูดคุยเสียงดังแต่สายตาจับจ้องเพียงเธอ เลลาพยายามทำเป็นไม่เห็นแต่เหงื่อเย็นไหลซึมออกมาทั่วแผ่นหลัง ยูซุฟกระซิบถามเบาๆว่าเธอกำลังกลัวอะไร เธอส่ายหน้าแต่ในใจเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ตลอดงานเลี้ยงเธอไม่กล้าลุกออกจากโต๊ะเพราะกลัวถูกตามไป จนเมื่อดึกยูซุฟขับรถพาเธอกลับบ้านบนถนนที่เงียบสงัด ไฟถนนส่องวูบวาบผ่านกระจกเหมือนเงาเคลื่อนไหวไล่ตาม ยูซุฟเอื้อมมาจับมือเธอแน่นพร้อมพูดว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เสียงของเขาหนักแน่นแต่ทำให้เธอขนลุกเหมือนถูกขู่ในที เมื่อกลับถึงบ้านเลลาพบว่ากล่องรูปถ่ายที่เธอเก็บไว้หายไป ลิ้นชักเปิดอ้าเหมือนถูกค้นหาโดยใครบางคนที่รู้ความลับทั้งหมด เธอยืนนิ่งร่างกายแข็งค้างราวกับถูกสาป ในความเงียบของค่ำคืนนั้นเธอได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาบนบันได เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆช้าแต่มั่นคงเหมือนใครตั้งใจให้เธอได้ยิน เลลาหันไปมองทางประตูห้องนอนดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เสียงฝีเท้าที่ดังบนบันไดหยุดกระทันหันตรงหน้าห้องนอนเลลา เธอยืนนิ่งหูเงียบฟังทุกความเคลื่อนไหวด้วยหัวใจที่เต้นแรงจนแทบระเบิด มือของเธอสั่นจนไม่สามารถจับลูกบิดประตูได้แน่น แล้วเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นสามครั้งเหมือนสัญญาณที่เจาะทะลุจิตใจ เลลาถอยหลังช้าๆร่างกายแข็งค้างด้วยความหวาดกลัว เสียงประตูถูกผลักแต่ล็อกไว้ทำให้มันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เธอรีบวิ่งไปหยิบโทรศัพท์แต่หน้าจอกลับดับสนิทไม่ยอมเปิด ในความมืดนั้นเธอได้ยินเสียงหายใจหนักๆหลังประตู เสียงนั้นคุ้นเคยอย่างน่าขนลุกราวกับเธอรู้ว่าเป็นใคร ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าถอยออกไปอย่างช้าๆแล้วหายไปในความเงียบ เลลาทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลด้วยความสับสนและความกลัว รุ่งเช้าเธอตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพในบ้าน ภาพที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจและมือเย็นเฉียบ ในจอมอนิเตอร์มีร่างของยูซุฟยืนอยู่หน้าห้องนอนเมื่อคืน สายตาของเขาจ้องตรงไปที่ประตูด้วยความโกรธเกรี้ยวและหมกมุ่น เธอปิดหน้าจอทันทีใจเต้นแรงเหมือนจะขาดออกเป็นเสียงๆ ภาพนั้นยืนยันว่าเขาเข้ามาในคฤหาสน์ยามค่ำคืนโดยไม่มีสิทธิ์ เลลารู้แล้วว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เพียงความลับแต่เป็นอันตราย เธอต้องหาทางหนีออกจากกรงที่เธอสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง แต่ก่อนที่เธอจะวางแผนได้โทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงปลายสายเป็นชายแปลกหน้าที่พูดด้วยน้ำเสียงต่ำและเย็นชา เขาบอกว่าเขามีรูปทั้งหมด และถ้าเธอไม่ทำตามเขาจะส่งให้สามี เลลาชะงักน้ำเสียงนั้นไม่ใช่ยูซุฟ แต่เป็นคนที่จับตามองพวกเขา ชายคนนั้นนัดให้เธอมาพบที่โกดังร้างริมท่าเรือในคืนนั้น หัวใจเลลาว้าวุ่นเธอไม่รู้ว่าควรไปหรือบอกใครดี ยูซุฟมารับเธอตอนเย็นด้วยรอยยิ้มที่แฝงความกดดัน เขาพูดด้วยเสียงเรียบว่ารู้ว่าเธอกำลังปกปิดบางอย่างจากเขา เลลาเงียบไม่กล้าแม้แต่สบตาเพราะกลัวจะถูกอ่านใจ เมื่อรถวิ่งผ่านเส้นทางยาวที่เต็มไปด้วยตึกสูงและป้ายไฟนีออน เธอได้ยินเสียงสัญญาณโทรศัพท์แจ้งข้อความเข้ามาในกระเป๋า ข้อความสั้นเพียงประโยคเดียวทำให้เธอหน้าซีดเผือดทันที มันเขียนว่าเรารู้ว่าเขาขับรถอยู่กับเธอคืนนี้ต้องมาเพียงลำพัง เลลาพยายามเก็บสีหน้าไม่ให้ยูซุฟสังเกตเห็นความตื่นตระหนก แต่สายตาของเขาที่เหลือบมามีแววสงสัยและไม่ไว้วางใจ เมื่อถึงบ้านเธอรีบขึ้นห้องนอนล็อกประตูและนั่งกอดเขาเงียบๆ เสียงลมทะเลพัดผ่านหน้าต่างเหมือนเสียงคร่ำครวญของบางสิ่ง คืนนั้นเธอตัดสินใจแอบออกจากบ้านไปตามที่ถูกนัดหมาย เธอสวมผ้าคลุมยาวปิดหน้าและเดินอย่างระแวดระวังในเงามืด ยูซุฟไม่รู้ว่าเธอออกไปเขาหลับอยู่ในห้องคนขับพักหลังบ้าน ท้องฟ้ามืดสนิทไฟถนนบางดวงกระพริบเหมือนจะดับลงทุกเมื่อ เธอเรียกรถแท็กซี่และบอกคนขับไปยังท่าเรือเก่าที่ถูกทิ้งร้าง กลิ่นสนิมและน้ำเค็มแรงลอยมาแต่ไกลปะปนกลิ่นน้ำมันเครื่อง เมื่อถึงโกดังเก่าบานประตูเหล็กขึ้นสนิมส่งเสียงเอียดดังน่าขนลุก ภายในมืดมิดมีเพียงแสงไฟสลัวจากหลอดไฟเก่าๆสั่นไหว เสียงน้ำหยดลงบนพื้นคอนกรีตดังสะท้อนเหมือนกลองเตือนภัย ทันใดนั้นร่างชายแปลกหน้าก้าวออกมาจากเงามืด เขาคือคนเดียวกับที่เลลาเห็นที่ศูนย์การค้าและงานเลี้ยงหรู เขาถือแฟ้มเอกสารบางอย่างในมือและยิ้มเย็นเยียบ เขาเปิดแฟ้มโชว์รูปถ่ายเลลากับยูซุฟที่แนบชิดกันในหลายมุม ภาพทุกภาพคมชัดจนไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเป็นเรื่องจริง เลลาหน้าซีดเสียงหายใจติดขัดเหมือนกำลังจมน้ำตาย ชายคนนั้นพูดว่าเธอต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อซื้อความเงียบนี้ มิฉะนั้นเขาจะส่งรูปทั้งหมดไปให้สามีที่ต่างประเทศทันที เสียงคลื่นซัดฝั่งดังประสานกับเสียงหัวใจของเลลาที่สั่นสะท้าน เธอร้องขอเวลาแต่สายตาของเขาเย็นชาไร้ความปราณี แล้วทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์รถดังสนั่นขึ้นนอกโกดัง ไฟหน้ารถสาดสว่างเข้ามาทำให้ทั้งโกดังสว่างวาบ ยูซุฟก้าวลงมาพร้อมแววตาที่เต็มไปด้วยความเดือดดาล เขาเดินตรงเข้ามาหาเลลาด้วยสีหน้าที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาตะโกนถามว่าเธอแอบมาที่นี่ทำไม และชายคนนี้เป็นใคร เลลาพยายามอธิบายแต่เสียงของเธอสั่นจนแทบฟังไม่ออก ยูซุฟเหลือบเห็นรูปถ่ายในมือชายแปลกหน้า และหน้าเปลี่ยนเป็นแดงก่ำ เขาพุ่งเข้าใส่ชายคนนั้นทันที เหมือนสัตว์ร้ายถูกปลดโซ่ตรวน เสียงต่อสู้ดังก้องไปทั่วโกดังเหล็กกระแทกกับพื้นจนเกิดเสียงสะท้อน เลลาร้องกรีดร้องพยายามห้าม แต่ไม่มีใครฟังเสียงเธอ เลือดกระเด็นเปื้อนผนังคอนกรีตขณะที่ทั้งสองต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ชายแปลกหน้าชักมีดพกจากเอวแทงไปที่แขนยูซุฟ ยูซุฟคำรามด้วยความเจ็บแต่กลับยิ่งฮึกเหิมกว่าเดิม เขากระชากมีดออกแล้ว ใช้กำลังมหาศาลผลักชายคนนั้นกระแทกผนัง เสียงกะโหลกกระแทกดังสนั่นจนเลลาปิดตาร้องไห้ด้วยความตกใจ เมื่อเธอลืมตาอีกครั้งร่างชายแปลกหน้าก็ล้มลงนอนแน่นิ่ง เลือดสีเข้มไหลนองบนพื้นคอนกรีตและกลิ่นคาวแรงตลับอวน ยูซุฟหอบหายใจแรงใบหน้าเปื้อนเลือดและเต็มไปด้วยแววคลุ้มคลั่ง เขาหันมามองเลลาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักปนบ้าคลั่ง เสียงเขาแผ่วแต่หนักแน่นเขาบอกว่าไม่มีใครจะแยกเราได้อีกแล้ว เลลายืนแข็งร่างสั่นน้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความตกใจสุดขีด ในหัวของเธอมีเพียงความคิดว่าเธอกำลังติดอยู่ในฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุด ร่างชายแปลกหน้านอนแน่นิ่งในโกดังร้างเลลายืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ กลิ่นเลือดคาวคลุ้งปะปนกลิ่นสนิมและน้ำมันเครื่องที่ชื้นติดผนังเก่า ยูซุฟยืนหอบหายใจแรงเหมือนสัตว์ที่เพิ่งล่าเหยื่อสำเร็จ ดวงตาของเขามีทั้งความรักและความบ้าคลั่งผสมปนเปื้อนจนแยกไม่ออก เลลาถอยหลังน้ำตาไหลพรากร่างสั่นไหวจนแทบยืนไม่อยู่ แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรเสียงโทรศัพท์ของชายตายดังขึ้นกระทันหัน เสียงสั่นสะเทือนบนพื้นคอนกรีตดังนานจนยูซุฟก้มลงหยิบขึ้น หน้าจอสว่างด้วยชื่อผู้ติดต่อที่ทำให้เลลาตกใจสุดขีด ชื่อที่ปรากฏคือไมเคิลนักธุรกิจชาวอเมริกันที่เป็นเพื่อนสนิทสามีเธอ ยูซุฟอ่านข้อความและสีหน้าเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวทันที ข้อความสั้นเพียงว่าการพบคืนนี้ที่โรงแรมต้องไม่ล้มเหลวอีกครั้ง เลลาหัวใจหยุดเต้นเธอไม่เข้าใจว่าเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ ยูซุฟจ้องหน้าเธอแล้วพูดเสียงเข้มว่าทุกอย่างใหญ่กว่าที่เธอคิด เขาบอกว่าชายคนนั้นไม่ใช่แค่แบล็กเมลแต่เป็นคนของไมเคิล ไมเคิลนักธุรกิจอเมริกันที่เธอเคยเห็นยิ้มแย้มในงานเลี้ยงหรู เบื้องหลังเขาไม่ใช่แค่คู่ค้า แต่มีเครือข่ายลับที่ซ่อนเร้นในดูไบ เลลารู้สึกโลกหมุนคว้างทุกอย่างที่คิดว่าเข้าใจกลับพังทลายหมดสิ้น ยูซุฟบังคับเธอให้ออกจากโกดังและขึ้นรถทันที โดยไม่อธิบายเพิ่มเติม เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องขับผ่านถนนมืดร้างเข้าสู่ใจกลางเมือง แสงไฟนีออนจากตึกสูงสะท้อนผ่านกระจกหน้ารถเหมือนสายตาจับจ้อง ยูซุฟพูดเสียงต่ำว่าเขารู้ความจริงมานานแล้วว่าไมเคิลหลงรักเลลา แต่เลลาไม่เคยรู้ว่าความสัมพันธ์นั้นเริ่มต้นทางออนไลน์นานหลายปี สามีของเธอไม่เคยระแคะระคายว่ามีใครอีกคนตามหลอกหลอนภรรยา ไมเคิลสร้างตัวตนใหม่แชทกับเธอในชื่อปลอมจากอินเดีย เขาใช้ภาพหญิงสาวชาวอินเดียเป็นเหยื่อล่อเข้ามาในชีวิตเธอ เลลาเบิกตากว้างความจริงนั้นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เธอเคยคุยกับผู้หญิงลึกลับที่เข้าใจทุกความเหงาของเธอ แท้จริงแล้วทั้งหมดเป็นกับดักของไมเคิลที่อยากเข้ามาแทนที่สามีเธอ ยูซุฟพูดว่าชายแปลกหน้าที่ตายก็เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งของไมเคิล และคืนนี้ไมเคิลนัดพบเลลาที่โรงแรมหรูเพื่อปิดดีลสุดท้าย ยูซุฟบอกว่าเขาจะพาเธอไปเผชิญความจริงทั้งหมดด้วยกัน รถอยู่ตรงหน้าโรงแรมสูงระฟ้าที่ไฟส่องสว่างดังปราสาทกลางทะเลทราย กลิ่นน้ำหอมราคาแพงตลบอบอวนทันทีที่ก้าวเข้าไปในล็อบบี้ เสียงดนตรีแจ๊สแผ่วเบาอยคลอในอากาศหรูหราแต่กดดัน เลลาสวมผ้าคลุมปิดหน้าก้าวข้างยูซุฟที่จับมือเธอแน่น พนักงานโรงแรมมองพวกเขาอย่างสุภาพแต่แฝงความสงสัยลึกๆ พวกเขาเดินไปที่ชั้นบนสุดห้องเพนท์เฮาส์ที่หรูหราและปิดมิดชิด เมื่อประตูเปิดออกภาพที่เห็นทำให้เลลาหายใจไม่ออก ไมเคิลนั่งอยู่กลางห้องชุดสูทหรูหรากับแก้วไวน์ในมือ ข้างเขามีหญิงสาวอินเดียที่เลลาเคยคุยออนไลน์ยืนอยู่ แต่หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นนั่นคือตัวตนที่ไมเคิลสร้างขึ้นด้วยเงิน เลลาตกตะลึงความจริงตรงหน้าเหมือนฝันร้ายที่ซ้อนทับกันหลายชั้น ไมเคิลยิ้มและพูดเสียงเย็นว่าในที่สุดเธอก็มาตามนัด เขาหันไปมองยูซุฟและหัวเราะเบาๆราวกับรู้อยู่แล้วว่าเขาจะตามมา ยูซุฟตะโกนด่าและพุ่งเข้าไปแต่ชายร่างยักษ์ย้ายสองคนโผล่มาขวางทันที เสียงปะทะดังสนั่นยูซุฟพยายามต่อสู้แต่ถูกตรึงแขนอย่างโหดร้าย เลลาร้องไห้ขอให้หยุดแต่เสียงเธอถูกกลบด้วยเสียงวุ่นวายรอบห้อง ไมเคิลลุกขึ้นเดินช้าๆเข้ามาใกล้จนเลลาถอยหลังไปติดผนัง กลิ่นไวน์แดงแรงฉุนจากลมหายใจของเขาทำให้เธอแทบอาเจียน เขากระซิบข้างหูว่าเธอไม่เคยเหงาจริงๆเพราะเขาอยู่เสมอ เลลาตัวสั่นรู้สึกถึงความบิดเบี้ยวในคำพูดนั้นทุกถ้อยคำ แล้วเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดทำให้ทุกคนหยุดนิ่งทันที กระจกบานใหญ่แตกกระจายเสียงหวีดร้องดังสะท้อนทั่วห้องเพนท์เฮาส์ ยูซุฟหลุดจากการถูกตรึงและแย่งปืนจากชายร่างยักษ์ใหญ่ได้สำเร็จ เขาหันกระบอกปืนไปที่ไมเคิลใบหน้าเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ไมเคิลยกมือขึ้นแต่สายตายังคงยิ้มเย็นเหมือนไม่มีความกลัว เลลายืนแข็งรู้ว่าทุกสิ่งกำลังจะจบลงในเลือดและการแก้แค้น เสียงลมหายใจแรงๆก้องในห้องหรูราวกับนับถอยหลังสู่หายนะ ยูซุฟตะโกนว่าจะไม่ยอมเสียเลลาให้ใครอีก ไมเคิลตอบกลับว่าเลลาไม่เคยเป็นของยูซุฟตั้งแต่แรก คำพูดนั้นแทงลึกในใจและทำให้เขากดไกปืนทันที เสียงปืนดังสนั่นเลือดสาดเปื้อนพรมราคาแพงและกำแพงสีขาว หญิงสาวอินเดียกรีดร้องร่างไมเคิลทรุดลงแต่ยังหัวเราะเบาๆจนหยุดหายใจ เลลาปิดปากด้วยมือน้ำตาไหลพรากหัวใจสั่นรัวจนแทบหยุดเต้น ยูซุฟหอบหนักร่างสั่นแต่สายตายังคงจับจ้องเลลาอย่างไม่ละไป ในความเงียบหลังเสียงปืนมีเสียงไซเรนตำรวจดังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ไฟสีแดงน้ำเงินกระพริบลอดหน้าต่างกระทบกับเลือดที่นองเต็มพื้นห้อง เลลายืนมึนงงใจแตกสลายไม่รู้ว่าใครคือเหยื่อจริงในเรื่องทั้งหมด และในวินาทีนั้นเองเธอรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบแต่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง